เออบอกฉัน
สวัสดีค่ะนะคะ
นี่
วันนี้นะคะเราก็จะมาขายของค่ะ เราวันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ชื่อสาวตั๊กนั่นเอง
ต่อไป
ใช่สาวตั๊กหายจากวงการ Facebook มานานนะคะ วันนี้
ไปว่าเราไม่ได้เล่น
อ่าวันนี้เราจะมาขายของ
อืม
ของที่เราจะขายเนี่ย เป็นเกี่ยวกับเสื้อ ต่างๆนานา อืม
เออ
แล้วก็ยาจะได้แค่นี้ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ วันนี้จะขาย เอ่อ ถ้าจะขายเป็นจะให้ดูเป็นเสื้อนะคะ นี่ค่ะเสื้อ เดี๋ยวนะมองเห็นไหมอะ
กี่ช็อตนะนี่
เสื้อนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ร้าน ชื่อร้านว่าชื่อร้านรักยิ้มนะคะ ก็ช่วยช่วยพี่ๆเขา present นะคะ มีหลายรูปนะคะ สวยใช่ไหมคะตั๊ก
สวยค่ะสวยมาก
ตั๊กเคยเห็นแล้วใช่ไหมคะ
เคยเห็นแล้วค่ะ
สวยมากจริงๆ ที่สุด อ่า นี่ค่ะ Facebook ค่ะ
มันก็ไม่ของอยู่คนเดียวเนาะ
อ่า ต่อไปนะคะ เราจะมาเสนอครีมค่ะ ครีม เห็นเรามีพรีเซนเตอร์พิเศษมานั่งนี้ พรีเซนเตอร์พิเศษของเรานะคะ ก็คือไม่ต้องมาดูหน้าแนนนะคะ
ได้ได้เลย
ดูหน้าตั๊กนะคะ อืม ตั๊กคะคุณใช้ครีมอะไรคะตั๊กทำไมคุณถึงได้ผิวดีแบบนี้ขาวเนียนอะไรแบบนี้
ตอนนี้ใช้ นี่ อันนี้ชื่อชื่ออะไรวะเนี่ย นี่ยังเขาเรียกว่าเออ
เซรั่ม ใช่ไหม
ใช่
อ่า
เซรั่มบำรุงผิว
อืม ก็คือมันจะมีหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีสบู่มหาดใช่ไหม
ใช่
โลชั่นมหาด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะ present เป็นพิเศษ อืม มันชื่อว่า เอฟ ทู นั่นเอง มันเป็น คล้ายๆกับซันคาร่า หลายๆคนอาจจะเคยเห็นซันคาร่าผ่านจอทีวีนะคะ แต่อันนี้คือเกี่ยวกับไม่ใช่ยาลดน้ำหนักแต่เป็นอาหารเสริมนะคะ แล้วก็เอ่อ เอฟ ทู นี่เป็นอะไรนะ เห็นสกัดจากเห็ดหลินจืออะไรแบบเนี้ย ช่วยแบบให้ร่างกายภายในของผู้หญิงดูดีขึ้นนะคะ ก็ สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก สอง สอง สี่ หก เก้า นะคะ ก็โทรมาได้ค่ะ ก็พวกเราก็จะรับโทรศัพท์อย่างนี้ตลอดนะคะ วันนี้มาขายของนะคะ เด็กมาเรียนรู้สอนช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ ค่ะ ก็
ใช่ไหมของข้อความ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย